คือไทยขาวมันเหมือน ฟอสเลยเนาะ มันเหมือนฟอสเลยอ่ะ
เนี่ยเอาตัวนี้ของเรานะ ตัวแดง แดงตัวเหลืองตัวนี้เนี่ยออกมาเป็นอย่างนั้นเนี่ย สีขาวเนี่ย
คือไทยขาว
แต่ก็ขายดีนะอาจารย์ตอนนี้สีขาวขายดี แต่ตัวเหลือง
สีขาวมันเหมือนแทนเพชรอะเนาะ ตัวนั้นเห็นเพชรเม็ดกระหลัดยังมีเลยโอ้โหเม็ดไอ้พลอยเพชรเขาทำเป็นรูปไข่ก็มียังงง เพทายขาว ผมว่าเล่นพลอยสีดีกว่า
ใช่อาจารย์